ห้องลับของเราบทที่4
어? 저 기요!
โอ้เฮ้ย
저기요!
ขอโทษนะครับ
저기요!
ขอโทษครับ เอ้ยปิดประตูใส่หน้ากันซะแล้วเปิดขึ้นมา เจอสิ่งที่ซ่อนไว้คือเด็กน้อย เด็กน้อยอยู่ตามลำพัง พี่โบ๊ทอยู่กับเด็กน้อย ก็ไม่มีอะไรครับ
어?
อะไรเนี่ย
예전에 누구
เหมือนมีคน
물려 준다고 했던 것 같은데
บอกว่า
이게 여기 있 었어?
ฉันเคยมีที่นี่มาอยู่ที่นี่ได้ไงอ่ะ เด็กน้อยไหนเนี่ย
어?
ฮะ
우리 가족 사진이 잖아.
นั่นมันรูปถ่ายครอบครัวเรานี่ เหลืออีกอย่างหนึ่ง เอ้ยทำไมมันไม่มา โอเคกว่าจะเลื่อนมา
어? 이게 뭐야?
อะไรเนี่ย
애기 옷?
เฮ้ยเสื้อผ้าเด็ก
뭐가 이렇게
ทำไมมันสกปรกขนาดนี้
더러 워?
เสื้อผ้าเด็กทำไมมันสกปรกขนาดนี้อ่ะดำเนินต่อ
아니, 이게 말이 안 되 는 데
ดีมันไม่สมเหตุสมผลเลยอ่ะ
이게 다 왜 여 기에?
ทำไมของพวกนี้ถึงอยู่ที่นี่
누군데 여기 있는 거예요?
คุณเป็นใครอ่ะมาทำอะไรที่นี่
유만 님 부모 님 이
พ่อแม่ของยูมัน
방을 내줘서 여 기서 산 건데.
พวกเขา ให้ฉันอยู่ห้องนี้
제 이름 을 알아요?
คุณรู้จัก
아니, 부모님이 방을 내주 셨다고 요?
พ่อแม่ของฉันให้คุณอยู่ที่นี่เหรอ
말도 안 돼.
ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะ
지금까지 밤에 만 나와서 돌아다녔던 거예요?
คุณ ออกมาแค่ตอนกลางคืนเหรอ
아까는 왜 나왔어요?
ทำไมออกมาแค่ตอนนี้
우유.
นม
네? 저 요?
ฮะ ผม
아니요,
ไม่
우유요.
นม
우유.
นม
우유요?
นมเหรอ
네,
ใช่
그거 가지러 잠깐 나갔던 건데.
ฉันออกไปซื้อนมอ่ะ
아, 그럼
งั้น
계속 우유가 없어지는 게.
คุณนี่เองที่เอานมไปอ่ะ
죄송해.
ขอโทษด้วยนะ
그거 아까 사람들이 먹는다고 꺼내 놨는 데
ก่อน หน้านั้นมีคนเอาไปบ้างแล้วอ่ะ
제가 가져올게요.
เดี๋ยวผมไปเอามาให้รอตรงนี้นะ
잠깐 있 어봐요.
아, 우유가 어딨 지?
เราครับนมอยู่ไหนนะฮะ นี่ครับลงมาเต็มเลยครับนมทั้งนั้น
여기 있다.
2 4 6 8 นมเนี่ยนมที่เดี๋ยวกอดอยู่เนี่ย เอาไงดีวะ เอานมออกมาจากเธอจักจีเท้าอุจมูกเธอ ลองจูบเธอดิ ฉวยโอกาส มันชอบเราอยู่แล้วเราก็จูบมันสักทีดิ โอ้จะชุบซะหน่อยเอาแล้วได้นมแล้ว มินจองก็หลับอยู่ไม่รู้หรอก <laughs> มินจองก็อยากจะจุ๊บเธอนะแต่ว่า ไม่ทันแล้วไปดีกว่า เอานมขึ้นมาก่อน ซึนอี
여기 우유요.
นี่นมของคุณ
감 사합니 다.
นมของเด็กน้อย กินนมเยอะๆนะจะได้โต กินให้นมอกด้วยอ่ะเช็ดออก
아휴, 천천히 마셔야죠.
น่ารักนะเนี่ย
감사합니다.
ขอบคุณ
<laughs> 다 른 거 더 먹어야 하지 않아요?
ไม่อยากกินอย่างอื่นเหรอ
우유만으로 괜찮아요?
อย่าง นมแค่นมก็พอแล้วเหรอไม่อยากกินพี่โบ๊ทเหรอชิมหาย
어?
와, 우유다.
ว้าวนม ใส่นม โอ้พระเจ้า
깼다.
<laughs> เธอตื่นแล้ว รับเข้ามา เตะออกไปเอารับเข้ามาก่อน
어, 은비야, 깼어?
응. 오빠 안 자 고 뭐 해?
ใช่ พี่ทำไมไม่ไปนอน
일 단 안으로 들어올까?
เอาอันนั้นหัวใจลดลง
응.
โอเค ถ้าเตะออกไปเลยมันก็ดูโหดร้ายไปโอเค
괜찮아 요?
죄 송해요.
ไหม ขอโทษนะ
제가 사람을 좀 무서 워 해서.
ฉันประมาทเวลามีคนเยอะๆน่ะ
아,
โอ้เด็กน้อย เธอนั่งสัมภาษณ์แล้ว
근데 집 에 이런 사람이 있었나?
ที่บ้านเธอมีใคร
이름이 뭐예요?
ชื่ออะไร
뭐야, 왜 말을 안 해?
ทำไมไม่พูดล่ะ
아까 술 파티엔 왜 안 왔 어요?
แล้วทำไม ไม่มางานปาร์ตี้ก่อนหน้านี้
오빠, 이 사람 누구 야?
พี่คนนี้ใครเหรอ
어, 저 은비야, 일단 조용히 다시 자러 가면
อึนบีกลับไปนอนเถอะพรุ่งนี้พี่จะ
오빠가 내일 설명해 줄게.
อธิบายให้ฟังอึนบี
왜?오늘 말해주면 안 돼?
ทำไมล่ะ พี่บอกฉันตอนนี้ไม่ได้เหรอ
혹시 여자 친구?
아,
เธอเป็นแฟนพี่เหรอ
그런 건 아니고
ไม่ใช่
일단 나갈까?
อยากไปคุยกันข้างนอก
일단 여 자친구는 아니라는 거지?
ไม่ใช่แฟนพี่ใช่ไหม
아니라니까.
ไม่ใช่
근데 일단 사람 들한텐 비 밀로 해줘.
ช่วยเก็บเป็นความลับด้วยได้ไหม
비밀?
ความลับเหรอ
그럼 내가 비밀로 해줄 테 니까 뭐 줘?
ถ้าฉันเก็บไว้เป็นความลับฉันจะได้อะไรอ่ะ
어, 그래, 그래, 그래.
โอเคโอเคอยากได้อะไรอ่ะ
뭐 줄까?
나 소원권 하나 줘.우 유만 이용권.
ฉันอยากได้คูปองพรอ่ะ
어, 소원권 줄게, 소원 권.
คูปองพรเหรอโอเค
어.
Yes!
เธอได้สิ่งที่ต้องการ ลุกขึ้นมาแล้ว
누군진 모르겠지 만 유만 오빠 한테 직접대지 마요.
ใครก็ไม่รู้แต่ หยุดมาแต่อย่าแต่หยุดอย่ามายุ่งโอ้โหมาเต็มอัลบั้มเลยเมื่อกี้ <laughs> เต็มหน้าประตู
오빠,
<laughs> พี่
나 소원권 하나 남아 있는 거 맞 지?
ฉันยังมีครูพรเหลืออีกใช่ไหม
둘이 대체 무슨 얘기를 하고 있는 거 야?
<laughs> พวกเธอคุยอะไรกันอะ
그리고 이 방은 또 뭔데?
แล้วนี่ห้องนี้มันอะไรกัน
여기는 못 들어오는 방이라고 하지 않았어요?
아,
นี่ที่โอ้โหบุกกันเข้ามา
그렇긴 한 데.
이거 유만 씨 옷 아니에 요?
เต็มเลยผมอ่านไม่ทันแล้วนี่มันเสื้อผ้าของยูมันไม่ใช่เหรอ
아니, 이거 뭐야?
นี่มันอะไรกันอะ
너 옛 날에 잃어버렸던 공룡인형 아니 야?
นี่มันไม่ใช่ของเล่นไดโนเสาร์ที่หายไปนานแล้วเหรอ
그리고 그 쪽이 뭔데 얘 가족 사진을 가지고 있어요?
แล้วทำไมถึงมาอยู่นี่รูปครอบครัวพี่ด้วย
주 세요. 저 한테 소중한 거예요.
ช่วยคืนมาด้วยเถอะค่ะ
이거 글러브 도 우유만 씨 거 아니야?
มันสำคัญนะถุงมือนี่ก็ของยูมันใช่ไหม
건 드리지 마세요.
อย่ามาแตะมันนะ
뭐야?
อะไรกันน่ะ
나가주세요.
ได้โปรด
다 나가주 세요.
ออกกันไปเถอะทุกคน
뭐 야?
นี่มันอะไรอ่ะ
누가 봐도 우유만 건 데 왜 다 자기 거 래?
ชัดเลยว่าของพี่ยูมัน
아, 일단 다 나 가시죠.
ทุกคนออกไปกันเถอะ
네. 다 나가요, 나가, 나가.
ใช่เถอะออกไปก่อน
나가자, 나가자, 나가자.
อุ้ยมองคอนะมินจอง <laughs> มอน <laughs> และดูก็รู้ว่า นี่ครับเป็นหนุ่มเนื้อหอมไงฮะ สาวๆจับจ้อง ตื่นเช้ามาแล้ว
아, 도대체 이게 무슨 일이 야.
นี่มันเกิดอะไรขึ้นที่นี่อ่ะ ปวดหำเหลือเกิน เอ้ยไม่ใช่ปวดขาเหลือเกิน มัดซุกกับแม่เอาแม่ก่อนดีกว่า อย่าลืมกินข้าวให้เรียบร้อยนะ อย่านอนดึกเพราะเล่นเกมออกเล่นต่อ ผู้หญิงในห้อง แม่ บอกมาให้เปิดคือใครน่ะ รู้ด้วยเหรอว่าเธออยู่ที่นั้น แม่ แต่แม่เขาตรงนี้เดี๋ยวนะ เธอคือน้องสาวฉันเหรอ ไม่น่าใช่ เดี๋ยวพูดอะไรน่ะ แล้วเรื่องที่แม่กับพ่อไปทำธุระ เราเอาอันแรกไหม แม่ไม่ได้ลักพาตัวเธอ เออ คำมันดูย้อนแย้งกันยังไงไม่รู้นะ เอาค่อยว่ากันอ่ะ มัดซุก โอ้จริงดิ เธอเป็นอะไรน่ะ พูดมาตรงๆเลย บอกเลยว่าฉันไม่รู้จริงๆ ถ้านายไม่รู้แล้วใครจะรู้ล่ะ เธอหรือเธอขโมยของ หรือยังไง ฉันบอกว่าฉันไม่รู้ โอเค ยังไงเราก็ยังก็คงไม่รู้เรามันซื่อบื้อ
아,
เฮ้ย
뭐야, 진짜.
อะไรเนี่ย จริงเหรอ
네?
ใครเคาะประตูอะสวัสดี เอาเด็กน้อยมันมาหาแล้วอะ มีเด็กเข้าห้องบีโวต <laughs> ไม่ใช่เข้าห้องยูมัน มีเด็กน้อย เด็กน้อยมาแล้วคุกเข่าด้วยโหเรียบร้อย ทำตัวน่ารัก
저 어제 많이 놀라시 게 해서 죄 송해요.
ขอโทษนะที่ทำให้เธอกลัวเมื่อคืนวานอ่ะ
아, 어제는 저도 정신이 없어서.
ฉันเองก็ตกใจเหมือนกันอ่ะ
근 데 이름이 어 떻게 되 세요?
ชื่ออะไรเหรอ
조승이요.
โจซินโจซึงเหรอ
조승 이? 언제부 터 계 신 거예 요?
เธออยู่ที่นี่มานานแค่ไหนแล้วอ่ะ
저 많이 어렸을 때 부터요.
ตั้งแต่ เด็กมากๆ
많이 놀라셨죠?
เธอทำ
많이 놀라긴 했 는 데
เอาอ่านไม่ทันมัวแต่ดู
맥주 한 잔 하고 자니 까 괜찮아졌 어요.
หลังจากที่ดื่มเบียร์ไปแล้วก็นอนหลับก็รู้สึกดีขึ้นอ่ะ
맥 주?
เบียร์เหรอ
맥주가 뭐예 요?
เบียร์คืออะไรเหรอ
네?
หึ
맥주를 몰라요?
เธอไม่รู้จักเบียร์กันเหรอ
술이잖아 요.
มันคือเครื่องดื่มแอลกอฮอล์อ่ะ
나간 적이 없어 서 모르겠 어요.
ฉันไม่เคยออกไปข้างนอกอ่ะ
죄송해요.
เลยไม่รู้อ่ะขอโทษนะ
아, 그럼 어 렸을 때부터
งั้น เธออยู่ในห้องนั้นมาโดยตลอดเลยเหรอ
쭉 그 방에만 계 신 거예 요?
ไม่เคยออกไปเลยเหรอ
안 나가고? 와, 대 박.
โอ้โห ว้าว
아니, 그럼 밥은 어떻게 했어 요?
แล้วเธอกินยังไงอ่ะ
진짜 우유만 먹고 산 건 아닐 거 아니에요?
ไม่ได้อยู่แค่ขนมใช่ไหม
아니, 옷 은?
แล้วเสื้อผ้าล่ะ
아니, 어떻게 내가 지 금까지 몰랐을 수가 있 지?
ทำไมฉันถึงไม่เคยรู้ว่าเธออยู่ที่นี่
저기 근데 여기는 다 저런 분들만 지낼 수 있는 건가요?
ที่นี่มันสำหรับคนแบบฉันเท่านั้นหรือเปล่า
네?
เอ๊ะ อะไรน่ะ
전 여기 있는 분들처럼
ฉันไม่
반짝반짝 빛나 지도 않고
เปล่งประกาย
초라하잖아요.
เหมือนคนอื่นๆที่นี่
여기 있 을 자격이 안 되는 것 같 아서요.
ฉันรู้สึกเหมือน ไม่เข้ากับที่นี่
에이, 그런 게 어디 있어요?
เอ้ย นั่นมันไร้สาระนะ
밖에 나가는 게 무서워 서
ฉันกลัวเกินกว่าจะออกไปข้างนอกอะ
계 속 여기만 있 었 거 든 요.
แล้วอยู่ที่นี่ อ๋อเราเลยอยู่ที่นี่แต่ฉันอยาก
근데 앞으 로도 유만 님 집에 있고 싶은데
อยู่บ้านของยูมันในอนาคตอะ
어 떻게 해야 할까 요?
ฉันควรทำยังไงดี เป็นเมียยูมัน
어,
<laughs> จะได้อยู่บ้านยูมัน
역 시 나가야 할 것 같 아요.
อาจจะถึงเวลาที่เธอจะต้องออกไปข้างนอกแล้วสักวันเนี่ย
아, 역시 안 되는 거 겠죠?
งั้นมันคงเป็นไปไม่ได้สินะ
일 단 집 밖으 로 나가는 연 습을 해볼까 요?
แล้ว ถ้า ลองซ้อมออกไปข้างนอกหน่อยนะเป็นไง
네?
저랑 나가요.
มาด้วยกันสิ
제가
ออกไปเดินเล่นนะ
바깥 구경 시켜줄게요.
ไปเด็กน้อย
집에만 있는 건 안 좋다고 봐요.
อยู่แต่ในบ้านมาตลอดมันไม่ดีเนาะ
우 리 밖에 나가게 옷부터 골라 볼까요?
ลองเลือกเสื้อผ้าไปใส่ข้างนอกกันดีไหม
밖에는 어
แล้วฉันควรจะใส่ชุดแบบไหนไปข้างนอกล่ะ
떤 옷을 입 어야 돼 요?
승희 씨가 좋아하는 옷?
ใส่อะไรที่เธอชอบดีไหม
아,
โอ้ ใส่อะไรที่ชอบอ่ะ นี่อาจจะชอบอันนี้อาจจะชอบอันนั้นนะอันนู้นด้วย อันนี้ก็ดี <laughs> ชอบ
아, 여기서 하나 만 골 라서 입어볼 까요?
ลองเลือกจากตรงนี้ดูดีไหม สีแดง สีเหลือง สีขาว เอาสีขาว ขาวใสบริสุทธิ์ เหมาะกับเด็กน้อย
와,
ว้าว
이런 거 많이 안 입어 봐서
คำแข็ง <laughs> ฉันไม่ค่อยได้
다른 거 입 을까요?
ใส่แบบนี้เลย จะลองอย่างอื่นดีไหม อยู่มันใจเย็นๆ
아니요, 아니요, 아니요. 무조건 이거 입고 나 가요.
ไม่อันนี้ดีแล้ว
무 조건.
아, 네.
โอเค อยู่มันแม่งหลอกเด็ก
여기가 한강이에요.
นี่คือแม่น้ำฮันอ่ะ
저 유마님, 근 데 사람이 너무 많은 것 같 은데 요?
อยู่มันแต่คนมันเยอะมากเลยนะ
에이, 아무도 우리 신 경 안 써요.
เฮ้ยไม่มีใครสนใจพวกเราหรอก
그리고 벚꽃도 엄청 예 뻐요.
ดูสิดอกซากุระสวยมาก
벚꽃 이 예쁘다고요?
ดอกซากุระสวยๆเหรอ
와!
ว้าว
한강은 처음이 에요?
นี่เป็นครั้งแรกที่เธอมา
네, 한강은 처음이에 요.
ใช่ นี่เป็นครั้งแรกเลย
여기 한강에 놀 곳도 진짜 많아 요.
ที่แม่น้ำมีอะไรให้ทำเยอะแยะเลยนะ ไปสนามเด็กเล่น ปั่นล้อ ทำไร่กีฬาเมงนี่อะนั่งเรือเป็ดดีกว่า
우와, 오리가 엄 청 커요.
ว้าวเป็ดตัวใหญ่มาก
저거 진짜 오리는 아니 에요.
นั่นไม่ใช่เป็ดจริงๆหรอก
진 짜 오리가 아니에요?
네, 저거는
มันคือ
우리가 타는 배 예요.
ลูกเป็ดเหรอนี่เราสามารถนั่งได้
배?
เรือหรือ
우리 같이 한번 타볼까요?
ไปนั่งด้วยกันไหม ไป เด็กน้อย ฉันจะหมุนให้ ไปด้วยกันเถอะ
페달을 이렇게 계 속 밟으면 돼요.
เธอต้องปั่นแบบนี้
아,
โอ้
자전거 같네요.
เหมือนจักรยานเลย
자 전거보 단 조금 위 험해요.
แต่มันอันตรายกว่านิดหน่อยนะ
왜요?
ทำไมล่ะ
한강에 괴물이 살거든요.
เพราะมันมีสัตว์ประหลาดอยู่ในแม่น้ำฮันนะสิ
괴 물이요?
สัตว์ประหลาดเหรอ
무슨 괴 물이요?
สัตว์ประหลาดแบบไหนอะ
사람을 잡아먹는 괴 물이요.
สัตว์ประหลาดที่กินคน
네?
อะไรนะ
사람을 잡아먹는 다고요?
มันกินคนเหรอ
네, 근데 그 괴물 이
ใช่แต่สัตว์ประหลาด นั่นคือ
어? 괴물이다!괴 물이다!
โอ้โห โอ้แม่อยู่นั่น เสียงกรีดร้อง
저희 빨리 돌아가요!
รีบไปกันเถอะ อุ้ยเราให้เด็กจับมือ
농담이에요.
ฉันแค่ล้อเล่นนะ
아, 뭐예요?
อะไรกันเธอเนี่ย ไอยูมันหลอกเด็ก มันจะหลอกเด็กเด็กแล้ว
어?
หลอกกินเด็ก
어?
고말 숙.
โอ้ มาสุ
어, 어제 걔네?
ผู้หญิงคนนั้นเมื่อวานเนี่ย
쟨 내가 뭘 했다고 숨냐?
ทำไมเธอต้องหลบหน้าฉันล่ะ
어 이없어.
ฉันไปทำอะไรหรือเปล่า
야, 너 할 거 없으면 나랑 PC방이나 가자.
ถ้าเธอว่างๆพาไปอะไร PC บ้างอะไร
가셔야 하는 거예요?
ต้องไปจริงๆเหรอ ไม่ก็อยู่กับไอเด็กน้อยนี่แหละ
말 숙아, 오늘은 안 되겠다.
มาสุ วันนี้ฉันไปไม่ได้ไว้เจอกันที่บ้านทีหลังนะ
이 따가 집에서 보자.
어이없어.
หัวใจลงว่ะเหลือเชื่อเลย กูแพ้เด็กอะ <laughs> แพ้เด็กอะอย่างว่าเด็กมันน่ารักอะ
괜히 저 때문 에.
มันเป็นเพราะฉันแน่ๆเลยอะ
괜 찮아요. 말 숙이 는 이 런 거 가지고 신경 안 써요.
เฮ้ยมาสุไม่โกรธหรอกนะ
가 요.
ไม่จริงอะคะแนนมันลดไปแล้วไปเถอะ
승희 씨 한 테 더 보여주고 싶 은 게 있어 요.
ฉันมีอย่างอื่นที่อยากให้เธอดูอีก อึนซี อึนซีจะซีอุย
와, 실제로 보니까 너무 예뻐 요.
ว้าวพอได้เห็นกับตาจริงๆแล้วมันสวยมาก มันสวยมาก มันสวยมากเด็กน้อย
입어 볼래요?
อยากลองใส่ดูไหม
이거 빌 려주는 데가 있어요.
มาที่เช่าชุดได้
입어볼 수 있다고 요?
ลองใส่ดู
공짜로요?
ฟรีเหรอ
한복 입고 춤추면 공짜 로 빌려줘요.
ถ้าเธอใส่
춤이요?
แล้วโบกมือเต้นเหรอ
저 춤출 줄 모르는데.
ฉันเต้นไม่เป็นนะ
일단 갈아입으러 갈까요?
ไปเปลี่ยนชุดกันเถอะ
저 어때요?
승희 씨,
ฉันดูเป็นไง อึนซี
춤!
เธอต้องเต้นนะถ้าเธอไม่เต้น
춤 안 추면 반납해야 돼요.
아?
ต้องคืนชุดนะ โอเค <laughs> เราเรียกว่าเต้นแบบเด็กๆ
왜 웃어요?
ทำไมถึงหัวเราะล่ะ
아, 미안해 요. 진짜로 믿 을 줄 몰 랐어 요.
โทษทีฉันไม่คิดว่าเธอจะเชื่อจริงๆ
거짓말이 었어요?
เป็นแค่เรื่องเราเลยเหรอ
어? 고름 풀렸다.
โอดูมัดเขินอายพูด มัดไว้
고름 묶을 줄 모르죠.
เธอไม่รู้วิธีแล้วโกซึม
고름이 요?
잠깐만.
รอแป๊บ ฉันจะผูกให้ใหม่นะ
내가 이것만 다시 묶어줄게요.
หลอกให้เด็กน้อยมันเต้น ผูกไอ้นี่ใหม่ ชุดน้องหลุด เฮ้ย เด็กเขิน <laughs> มันยิ้มหวานแป้นเลย มาเที่ยวกับเด็ก มาเที่ยวกับเด็กน้อยครับ อยู่มันแดกเด็ก ช่วยด้วยอยู่มันหลอก
여기가 서울의 중심이에요.
เด็ก
올라가면 서울이 다 보여요.
พาเธอขึ้นไปแล้วจะมอง
그럼 올라가면 유마님 집도 다 보여요?
โซน เห็นบ้านเธอจัดตรง
당 연하죠.
นั้นด้วยเหรอแน่นอน
빨리 올 라가요!
รีบไปกันเถอะ
빨 리!
ไปเร็วเร็วเร็ว นั่งกระเช้าลอยฟ้าเดินขึ้นไปเอาเดินขึ้นไปแล้วกัน
승희 씨, 이제 일로 올라가기만 하면 돼 요.
จี ปีนขึ้นไปตรงนั้นก็พอแล้ว
계단이 엄청 많아 요.
บันไดเยอะมากเลยอ่ะ
우리 재미있게
มันคงน่าเบื่อ
가 위바위보 해서 올라갈래요?
ไปเล่นเป่ายิงฉุบระหว่างเดินโอเค
네!
가위바위 보,
เป่ายิงฉุบ
아싸.
โอ้โหเราชนะว่ะ เราขึ้นก่อน
가 위바위 보,
เป่ายิงฉุบโอ้โห
아 싸.
응.
가위바위보, 아싸.
<laughs>
가위바위보, 아싸. 아, 혼자 올라가니까 <laughs> 재미없 다.
ขึ้นไปคนเดียวมันไม่สนุกเลย
우리 같이 올라가요.
ไปด้วยกันเถอะ
좋아요!
ฟังดูดีเลย รีบเลยนะเด็กน้อย
와, 계단이 너무 많 다.
บันไดเยอะมากจริงๆอ่ะ
승희 씨, 우리 조금만 더 올라 가면 돼요.
อึนซีเราเกือบถึงแล้ว
어? 승희 씨.
อึนซีเอ้า
승희 씨.
อึงอี
승희 씨.
네, 유 마 님.
ซึงอี
아, 혼자 올라가면 어떡해 요.
เธอขึ้นไปคนเดียว
아, 꽃이 너무 예뻐 서.
อะไรดอกไม้
우리 빨리 가요.
ผม
네.
ซับมันเป็นสีขาวมองไม่เห็นเลยเมื่อกี้
어?
โอ้เชือกรองเท้าเราหลุด
승희 씨, 어때요? 공기도 좋고 좋죠?
อากาศสดชื่นดีไหม
올라가 면 야경도 좋고 볼 수 있는 것도 많을 거예요.
อึนซี
어?
เอ้า
승희 씨! 승희 씨! 어?
เอาเด็กน้อยมันไปไหนเนี่ย
승희 씨!
ซึงอีหายเอ้า
아, 어디 있는 거야?
เธออยู่ไหนกันนะ
어? 아, 어? 승 희 씨!
โอ้ยตกใจหมดเลย
유 마님, 여 기 좀 봐 봐요.
โอ้อยู่มัน
여기 자물쇠가 엄 청 많이 있어요.
ดูแม่กุญแจพวกนี้สิ
아니, 말도 없이 그렇게 사라지면 어떡해 요.
เธอหายไปแบบนี้ไม่ได้หรอก
아직 승희 씨 이름밖에 모르는데 잃어버린 줄 알고 얼마나 걱정했는지 알아요?
죄송해요.
ขอโทษนะ
나비도 있고 막 새도 있 고
ฉันเผลอไปสนใจผีเสื้อกับนก
이것 저것 보다 보니까 여기 까지 와버 렸어요.
เลยมาอยู่ตรงนี้
걱정돼서 저도 모르게
ฉันกลัวจน
목소 리가 커져버렸네 요.
ไม่รู้ตัวเลยว่าจะตะโกนออกมา
승희 씨, 커플들이 자물쇠 걸 어놓은 거 보고 있던 거예요?
กลัวเด็กน้อยหาย
커플?
คู่รักเหรอ
커플이 뭐예요?
คู่รักคืออะไรอ่ะ เด็กน้อยจริงๆ
사귀 는 사이?
ก็พวกคน
아,
เอาอ่านไม่ทันไปแล้ว
근 데 꼭 사귀는 사이 아니 더라도 할 수 있어 요.
แต่ไม่จำเป็นต้องเป็นแฟนกันก็ทำได้เช่น
진짜요?
กันใช่ไหม
우리
จริงเหรอ
무슨 색으로 할 지 같이 정해요.
เราควรเลือกสีอะไรดีอะ
아,
สีอะไรดีวะ มีสีแดงสีน้ำเงินสีเหลืองเอาสีน้ำเงินดีกว่า
다 썼어요?
네, 다 썼 어요.
เขียนเสร็จยัง
뭐 라고 썼어요?
เสร็จแล้ว เขียนไว้เหรอ
비밀 이에요.
เป็นความลับ เด็กน้อยมันเขียนไว้เป็นความลับด้วยนะ
다 했죠?
네, 다 했어 요.
เสร็จไปแล้วใช่เรียบร้อยแล้ว
걸어 내려가 야 되는데 괜찮 죠?
เราต้องเดินกลับลงไปเธอโอเคไหม
저 는 좋아 요.
가요.
ฉันโอเค
네.
ไปกันเถอะ ฉันอยากรู้จัง โอเค จบแล้ว สำหรับเด็กน้อย มัตสุไม่มีมินจอง อยู่เท่าเดิม แกน น้อยมาก อึนบีก็น้อยเช่นกัน โอ้ได้ขึ้นมาหน่อยนึง แล้วก็ สุดท้ายอึงอี โอ้โห เยอะว่ะ ได้เยอะอยู่นะ เด็กน้อยแทบจะเท่า มินจองเลยอะ โอ้ย เส้นยาแดงผ่าแปด น่าจะได้พอดีดูดิ โอเค ได้ โอเค เดี๋ยวเรา อันนี้คือฝันกลางวันฤดูร้อนห้องลับของเรา เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อหัวข้อไว้ตรงตามนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราพบกันใหม่ใน EP หน้า เดี๋ยว EP นี้พักไว้เท่านี้ก่อน สวัสดีครับ